พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ความตอนหนึ่งว่า งานศิลปะมีความสำคัญต่องานทั้งปวง ศิลปินเป็นบุคคลที่มีความสำคัญ สมควรจะยกย่องเชิดชูเกียรติต่อไป พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเนื่องในราชวโรกาสที่คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปิน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
เออเอยเมื่อ เอย ไอ้เมื่อนั้น ชมสี มา นีเมฆา ลาอยู่ใน วิมาน รัตนา สำหรับ รักษาสมุทร
นาฏศิลป์ไทยนับเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ไทย เคยไป
ด้านศิลปะการแสดงชิ้นเอก
ประชุ
ที่บรรพบุรุษไทยได้สร้างสรรค์ไว้
ม ด้วยเท วัน
ศาสตร์และศิลป์ทางการแสดงนี้
เป็น
ได้รับการถ่ายทอดสู่ลูกหลานไทย
นิจ นิ รันดร์หาขาด
รุ่นแล้วรุ่นเล่าอย่างต่อเนื่อง จากโบราณอาจารย์ในแต่ละยุคสมัยจวบจนปัจจุบัน
ไม่ ทัน ถึง ฤดู
ครูจำเรียงพุทธประดับนับเป็นครูผู้เชี่ยว้ชาญและนาฏศิลปินผู้มีความสามารถสู่งสุดคนหนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
กำหนด ไว อรไทย ชื นชม เออ ยิน
ครูจำเรียงพุธประดับเป็นชาวจังหวัดเพชรบุรี เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ในวัยเด็กนั้นเริ่มมีความชื่นชอบทางด้านการรำจากการได้ไปดูละครชาตรีอยู่เสมอ และมักจะจดจำกลับมาร้องรำตามวัยหากแต่แรงบันดาลใจที่จะเรียนนั้นเกิดขึ้นเมื่อครั้งเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อเยี่ยมญาติซึ่งเป็นข้าราชบริพารรับใช้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธในวังสวนกุหลาบระหว่างปิดภาคเรียน สรรพเสียงสำเนียงดนตรี ท่วงท่าร่ายรำที่อ่อนช้อยงดงามที่เด็กหญิงจำเรียงได้เห็นในครั้งนั้น ก็ได้ทำให้เธอตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตด้วยวัยเพียง สิบสาม ปีเท่านั้น
ตอนนั้นอายุสิบสามค่ะ แล้วก็โรงเรียนปิดเทอมพอดีนะคะ แล้วก็ตามน้าเข้ามาเที่ยวที่กรุงเทพมาพักอยู่ที่วังสวนกุหลาบนะคะ แล้วก็น้าเขาพาขึ้นไปดูฝึกหัดโขนหลวงละครหลวงนะคะ ของรัชกาลที่เจ็ดนะคะ แล้วก็ของพระปกเกล้านะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงปี่กลองปี่พาทย์ราชพลนี่มันเร้าใจมากเลยตามบรรดาก็ชอบอยู่แล้วนะคะ ละครนี่ชอบมาก สมัยก่อนดูละครจักรีที่บ้านค่ะ แล้วก็ก็บอกกันนะเขาบอกว่าอยากจะเป็นละคร เขามาขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อนุญาตบอกว่าจะไม่เรียนหนังสือแล้ว อยากจะมาเป็นละครหลวง แล้วน้าก็พาไปฝากกับเจ้าจอมบรรดาสาย กับเจ้าจอมละไม้
หลังจากสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนประจำจังหวัดเพชรบุรี เด็กหญิงจำเรียงจึงได้เข้ารับการฝึกหัดละครที่วังสวนกุหลาบในกรมปี่พาทย์หลวงกระทรวงวัง และได้รับคัดเลือกให้ฝึกหัดละครหลวงเป็นตัวนางในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยเป็นศิษย์ในความปกครองของเจ้าจอมมารดาสาย และเจ้าจอมละไม้ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีครูผู้ช่วยฝึกหัดละครคือ ครูสิริ และครูจุไรสุวรรณทัศน์ ในช่วงเริ่มฝึกหัดรำนั้น เด็กหญิงจำเรียงต้องฝึกหัดท่ารำพื้นฐานของนาฏศิลป์ไทยคือ เริ่มจากการหัดรำเพลงช้าเพลงเร็ว ซึ่งเป็นพื้นฐานการรำไทย เพื่อเป็นการฝึกหัดอวัยวะแต่ละส่วน ให้ครบกระบวนลีลาของท่ารำ เช่น การใช้มือ การใช้นิ้ว การใช้เท้า การใช้ตัว ตลอดจนการเคลื่อนไหวเป็นต้น โดยเริ่มฝึกหัดใช้เพลงที่มีจังหวะช้า มีคำร้องในการฝึกว่า จะโจงจะ ทิงโจ้งทิง และฝึกหัดเพลงที่ใช้จังหวะเร็วขึ้น มีคำร้องในการฝึกว่า ตะทิงทิง ตะทิงทิง เมื่อรำเพลงช้าเพลงเร็วคล่องแล้ว จึงฝึกเพลงเชิดเสมอต่อไป จากนั้นได้หัดรำในท่านาฏศิลป์ เช่น นั่งกระทบจังหวะ เพื่อให้รู้จักจังหวะ หัดรำร่ายกล่อมตัวกล่อมหน้า กล่อมไหล่ ตีไหล่ ตีแง้ศีรษะ เพื่อให้รู้จักการใช้อวัยวะต่างๆ จากนั้นก็หัดร้องและหัดตีบทตามบทละครที่เป็นคำกลอนประเภทละครในและละครนอก เช่น บทไปมา ท่าโกรธ ท่ารัก ท่าอาย ท่าเดิน ท่าคลาน ท่าหมอบกราบ และเริ่มหัดรำเป็นหมู่ ได้แก่ ระบำสี่บท ระบำดาวดึงส์ ระบำพรหมาสตร์ รำบทนางเมขลา ซึ่งเป็นท่ารำที่สวยงามและมีความยากมาก
ตอนเช้าหกโมงเช้าก็ไปหากับท่าน เพราะบ้านใกล้ๆกันกับตำหนักท่านนะคะ แล้วก็ตอน เย็น ประมาณทุ่มหนึ่งก็ต้องไปหากับท่านอีก แล้วท่านก็หัดเพลงช้า เพลงเร็ว เชิดเสมอ เป็นเบื้องต้นนะคะ เชิดเสมอ แล้วก็พอรำได้แล้วก็หัดแม่บท แม่บท แล้วก็ออกต้นมรเชษฐ์ แล้วตอนตอนไป ต่อไปก็พอรำเป็นที่พอใจของท่านแล้ว ท่านก็ หัดระบำให้ค่ะ เป็นระบำสี่บท มีพระทอง เบ้าหลุด สระบุโรง บาริม แล้วก็หัดระบำดาวดึงส์ให้ค่ะ
แม้จะต้องฝึกหนักและต้องจดจำท่ารำที่มีความยากมากเพียงใด หากแต่ด้วยความรักในนาฏศิลป์ไทย ความใส่ใจในการฝึกอยู่เสมอ กอบกับความวิริยะอุตสาหะ ที่ทำให้ครูจำเรียง ฉายแววโดดเด่นในด้านการรำ จึงได้รับการใส่ใจเป็นพิเศษจากครูผู้ฝึกสอน และได้มีโอกาสรับการฝึกหัดนาฏศิลป์เพิ่มเติมที่บ้านเจ้าพระยาวรพงษ์พิพัฒน์ โดยมีหม่อมสุภลักษณ์ภัทรนาวิก หรือหม่อมครูตวนและครูแปลกเป็นผู้ฝึกสอนอีกด้วย คำโบราณที่ครูของท่านชอบพูดชอบบ่นกับท่านเสมอว่า เธอนะ เจ็ดวันเว้นดีดสีซ้อมดนตรีก็ไม่ได้แล้ว เธอต้องฝึกทุกวัน ก็หมายความว่า ถ้าหากผู้รำไม่ฝึกซ้อมการรำอยู่เสมอ ก็จะทำให้ลืมท่าและรำได้ไม่เหมือนอย่างเดิม เพราะการจะเป็นผู้รำที่ดีจะต้องขยันและหมั่นฝึกซ้อมอยู่เสมอ ต่อมาภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทางราชการได้มีคำสั่งโอนโขนละครหลวงจากกรมพิณพาทย์หลวงกระทรวงวังมาสังกัดกรมศิลปากร ครูจำเรียงจึงได้ย้ายสังกัดมาอยู่ที่โรงเรียนศิลปากร แผนกนาฏดุริยางค์โดยรับหน้าที่เป็นครูสอนวิชานาฏศิลป์และเป็นทั้งศิลปินผู้แสดงนาฏศิลป์ของกรมศิลปากรด้วย จากความสามารถอันโดดเด่น ประกอบกับเป็นผู้ที่จดจำท่ารำได้แม่นยำมาก ทำให้ครูจำเรียง ได้รับคัดเลือกให้แสดงเป็นตัวนางอยู่คู่หน้าเสมอ โดยแสดงเป็นนางเอกและตัวเอกฝ่ายนางในในการแสดงโขนละครหลายเรื่อง เช่น แสดงเป็นนางนารายณ์ในการแสดงโขนชุดนารายณ์ปราบนนทุกข์ แสดงเป็นพราหมณ์เกศสุริยงในการแสดงละครนอกเรื่องสุวรรณหงส์ตอนพราหมณ์เล็กพราหมณ์โต แสดงเป็นนางจันในการแสดงละครเรื่องพระร่วง หรือแสดงเป็นนางเบญจกายแปลงเป็นนางสีดาในการแสดงโขนชุดนางลอย ชีวิตรับราชการในกรมศิลปากรของครูจำเรียง ได้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญสำคัญตามลำดับดังนี้ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เป็นศิลปินตรีแผนกนาฏศิลป์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รักษาการตำแหน่งหัวหน้าแผนกนาฏศิลป์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนกนาฏศิลป์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ดำรงตำแหน่งศิลปินเอก และตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า คือ นาฏศิลปินระดับเจ็ด ซึ่งนับเป็นนาฏศิลปินท่านแรกของกรมศิลปากรที่ได้เป็นข้าราชการชั้นพิเศษ ความเชี่ยวชาญทั้งการแสดงและการถ่ายทอดความรู้ด้านนาฏศิลป์ไทย เต็มไปด้วยความสามารถรอบรู้กระบวนการงาน และการบริหารงานด้านนาฏศิลป์ การแสดงละครทุกประเภทที่เป็นหลัก และแม่แบบที่หาผู้ทัดเทียมได้ยาก โดยเฉพาะการแสดงเป็นตัวนาง ท่านจึงเป็นบุคคลสำคัญในการเป็นแม่แบบ และเป็นที่ปรึกษาในการบันทึกภาพท่ารำ โครงการงานวิจัยดนตรี และนาฏศิลป์ของกรมศิลปากร รวมทั้งอำนวยการฝึกซ้อมการแสดงในงานสำคัญต่างๆ ของวิทยาลัยนาฏศิลป์ และกองการสังคีตอยู่เสมอ นอกจากงานหลักในหน้าที่แล้ว ครูจำเรียงยังได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าคณะ นำศิลปินและนักเรียนนาฏศิลป์เดินทางไปแสดง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในต่างประเทศหลายครั้ง อาทิ สหภาพพม่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ราชอาณาจักรเดนมาร์ก ญี่ปุ่น สหพันธรัฐมาเลเซียเป็นต้น โดยในแต่ละครั้งได้มีโอกาสฝึกสอนให้กับชาวต่างประเทศที่ครูจำเรียงเดินทางไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
先生に一番最初教えていただいたのはマノラブーチャヤンで、本当にその時には体を柔らかく使うこと、手の高さ、またガドックの美しい上げ方、オントワとかウエスト、顔の使い方、すべて体が柔らかく動けるように教えていただきました。私はチャムリアン先生の素晴らしいお弟子さんの中の外国人でありながら一人として加えていただいたことに本当に誇りと感謝を持ってます。そして先生は最後の最後まで私に教えてくださったのはチューチャイ・ベンジャガーでした。本当にそれは一生忘れずに自分の体の中に入れて、先生に感謝をしながら、先生の教えていただいたことを忘れず、一生懸命これからも頑張りたいと思っております。先生は本当に優しくて、あの慈悲の深い素晴らしい偉大な先生だったと私は先生を誇りに思っております。
นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ และได้เป็นผู้ควบคุมการฝึกซ้อมคณะศิลปิน เพื่อแสดงในโอกาสต้อนรับพระราชอาคันตุกะ และรับรองแขกของรัฐบาล รวมทั้งงานสำคัญต่างๆของหน่วยงานราชการ องค์กรรัฐวิสาหกิจ และเอกชนทั่วไปด้วย
ครับ ก็คงจะไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับว่าความสามารถและพรสวรรค์ของคุณแม่นั้นเหมาะสมอย่างยิ่งในฐานะของศิลปินแห่งชาติ หรือว่าเป็นเพชรของสยามเม็ดหนึ่งนะครับ ผมเองนี่ในฐานะที่ก็เคยได้รับการเข้ารับ การถ่ายทอดจากท่านก็คือเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่นะครับ เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยผมได้รับเลือกให้เป็นตัวนาง เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะมาถ่ายทอดให้ผมทำให้ผมเนี่ยได้สัมผัสกับความสามารถหรือพรสวรรค์อันเต็มเปี่ยมอยู่ในตัวคุณแม่เนี่ยอย่างมากเลย ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความงดงามและก็ปราณีตในเรื่องของท่าร่ายรำมาก นอกจากความสามารถหรือพรสวรรค์ตรงนี้แล้วเนี่ยในการถ่ายทอดท่านก็มีความปราณีต สมกับพรสวรรค์ที่ท่านมีอยู่นะฮะเพราะว่าแต่ละท่าแต่ละทางของตัวนางที่ท่านถ่ายทอดให้ผมนี่ท่านจะประณีตแล้วก็เข้มงวดมาก ก็คือว่าถ้าเผื่อยังไม่ได้งดงามหรือถูกต้องพอเนี่ยท่านก็จะพยายาม ทำทุกอย่าง ฝึกฝนทุกอย่างทำให้ผมเนี่ยออกมาได้ดังที่ท่านต้องการนะครับถือตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นความที่ คุณแม่ท่านเนี่ย นอกจากจะมีความสามารถเฉพาะตัวแล้วเนี่ยความสามารถในเรื่องการถ่ายทอด ก็เต็มเปี่ยมแล้วก็มีความรักความเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนครับ
การคิดประดิษฐ์ท่ารำใหม่ๆของครูจำเรียง ที่ยึดหลักแบบอย่างนาฏศิลป์โบราณไว้อย่างครบถ้วน นับเป็นงานที่ต้องอาศัยสติปัญญา ความคิดสร้างสรรค์ และความเชี่ยวชาญในงานนาฏศิลป์อย่างสูง ที่สำคัญ บุคคลผู้นั้นจะต้องมีพื้นฐานการจดจำท่ารำมาตรฐาน ตามแบบนาฏศิลป์โบราณที่แม่นยำ เพื่อจะดึงเอาความงดงามของท่ารำแบบต่างๆมาสร้างความงดงามแบบใหม่ในงานนาฏศิลป์ไทย อย่างไม่ผิดเพี้ยนไปจากความงามที่บรรพบุรุษได้รังสรรค์ไว้ในอดีต ซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดเป็นสิ่งที่ครูจำเรียงมีอยู่อย่างครบถ้วน
คือดิฉันเป็นลูกศิษย์ท่านตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะ ยังอยู่ชั้นต้นปีที่สาม ท่านเป็นผู้มีความสามารถมาก มีพรสวรรค์ทางด้านศิลปะและการถ่ายทอด ท่านได้รับท่า รับการถ่ายทอดมาจากหม่อมอาจารย์อย่างไร ท่านก็มาถ่ายทอดให้ดิฉันได้จนหมดสิ้น บางท่าที่ ดิฉันทำไม่เหมือนท่านก็จะคอยติคอยว่า คอยเตือนนะคะ แล้วท่าเทคนิคของมโนราบูชัยยันนี่เหมือนกัน ท่านรับมาแล้วก็ ท่านดิฉันก็ทำได้ไม่เหมือน ท่านก็บอกว่า ตื่นเช้า หนูตื่นขึ้นมาหนูก็ลองทำดูสิลูก แล้วจะทำได้ ดิฉันก็พยายามฝึก แล้วผลสุดท้ายก็ทำได้ค่ะ
คุณแม่เล่าให้ฟังว่าในชุดเชิดฉิงเมขลานะคะคุณแม่ได้รับการถ่ายทอดมาจากหม่อมครูต่วน คือหม่อมสุภรักษ์ภัทรนาวิก ซึ่งเป็นหม่อมครูที่สอนคุณแม่ จากในวังสวนกุหลาบมาค่ะพอคุณแม่ได้รับถ่ายทอดท่ารำเชิดฉิงเมขลามาคุณแม่ก็มาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์รุ่นต่อๆมา จนกระทั่งครูเนี่ยได้เป็นคนสุดท้ายมันก่อนที่คุณแม่จะเข้าโรงพยาบาลค่ะ ในท่ารำเชิดฉิงเมขลาซึ่งเป็นท่ารำแบบโบราณมากเลยแล้วคุณแม่ก็จะสอนเทคนิคต่างๆให้ไม่ว่าจะเป็นท่าเยื้องคอท่าห่มเข่าท่าเช็ดเท้าซึ่ง ท่ารำเชิดฉิงเมขลาเนี่ยจะมีหลายท่านอย่างของคุณแม่เฉลยก็จะเป็นท่าอย่างหนึ่งของคุณแม่จำเรียงก็จะเป็นท่าอย่างหนึ่งนะคะ
สิ่งที่ครูคุณครูจำเรียงแนะนำไว้ ท่านจะบอกว่าการร่ายรำให้สวยงามได้นั้นจะต้องร้องเพลงได้ แล้วฟังทำนองเพลงให้ได้อย่างแม่นยำ ท่ารำที่ออกมา จะอ่อนช้อยสวยงามไม่เคอะเขิน และความรู้สึก ในใจไม่ลุกลี้ลุกลน ก็จะทำให้ ลีลาท่ารำ สวยงามตามไปด้วย และอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ที่ท่าน แนะนำไว้ว่าการกล่อมหน้า กล่อมไหล่ กล่อมตัว เอียงไหล่ซ้ายเอียงไหล่ขวาการโยตัว จะต้องฝึกหัด ให้จนเกิดความเคยชิน ท่านบอกว่าถ้าทำไม่เป็น ในในกิริยาสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่ใช่ลำไทย
บทบาทของนางลำหับนี้เป็นตัวละครซึ่งอยู่ในละครเรื่องง้อป่า ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ฉะนั้นเวลาต่อท่ารำแต่ละท่านั้นเนี่ยคุณแม่จะ ให้ อ่าน นอกจากให้อ่านแล้วบางตอนจะมีบทร้อง คุณแม่จะสอนร้องให้ด้วยนะคะ เพื่อจะ ให้เข้าถึงอารมณ์ของ ของบทบาทในตอนนั้นๆว่าเราควรจะใช้อารมณ์ยังไงท่ารำยังไงจึงจะสวย โดยคุณแม่จะสอนโดยให้นั่งตรงหน้ากระจกนะคะ แล้วคุณแม่จะสอนถ้าอารมณ์รัก ให้นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ แล้วแววตาก็จะออกมาเออน่ารักนะคะ ถ้า อารมณ์เสียใจก็นึกถึงว่า ของของเราอะตก ตกลงแล้วแตก แล้วก็ให้นึกว่าหน้าก็แบบเศร้าทอดลงมานะคะ ถ้าบทชมชมธรรมชาติแม่ก็ให้มองไปข้างหน้าก็น่าจะอมยิ้ม นะคะ อย่างนี้เป็นต้น
ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูที่พร้อมจะถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งหมดให้แก่ศิษย์อย่างไม่แหนหวง ท่านจึงเป็นที่รักและเคารพจากศิษย์อย่างยิ่ง เมื่อท่านเกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กรมศิลปากรจึงได้เชิญให้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการสอนนาฏศิลป์ไทยที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากร จนถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อีกทั้งยังสอนที่วังคลองเตย และมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่อัมพวาอีกด้วย
ถ้าเขาจะเฉยคางเรานะคะ
หลักปฏิบัติที่ครูจำเรียงได้ยึดถือตลอดมาในการเป็นครูนาฏศิลป์ที่สำคัญคือ
เราจะปัดตาเราก็ต้องมอง ต้องมองเขาแล้วก็เวลาอายอาย
ประการแรก ผู้สอนจะต้องเป็นแม่แบบที่ดี
เราต้องอาย ตาเราก็ต้องมองเขาแล้วหลบลงมา
ในการจดจำท่ารำแบบโบราณได้อย่างแม่นยำ
ถ้าอาย
โดยไม่เปลี่ยนแปลงท่ารำบ่อยๆ จนผู้เรียนเกิดความสับสน ซึ่งต้องอาศัยทั้งความสามารถและความพยายามในการปรับปรุงตนเอง ด้วยการฝึกหัดท่ารำและท่วงท่าลีลาให้อยู่ในระดับมาตรฐานและถูกต้องอยู่เสมอ ประการที่สอง ผู้สอนจะต้องถ่ายทอดวิชาอย่างเต็มความสามารถ ไม่ปิดบังอำพรางวิชา ขณะเดียวกัน ต้องติดตามพัฒนาการของศิษย์เสมอ และควรสร้างบรรยากาศการเรียนการสอนให้เต็มไปด้วยความสนุกสนานทั้งครูและศิษย์
ต้องมีความสนใจนะคะเป็นเอกนะคะต้องมีพรสวรรค์ ถ้าเผื่อใครไม่มีพรสวรรค์นี่จะมาหัด นาฏศิลป์นี่ไม่ได้เลยค่ะ ต้องมีความอดทน อดทน อ่า มีความมานะอดทน แล้วก็เรื่องต้องเรื่อง เอ่อในในการที่ครูบาอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้เราต้องเอามาฝึกปรือของเราเองไม่ใช่ต่อไปแล้วก็ไปทอดทิ้ง อะไรต่ออะไรจะไม่ได้วิชาเลย แล้วก็ต้องมีความอดทนมีความมานะ บากบั่นกลับไปบ้านก็ต้องไปท่องไปบ่นไปอะไรต่ออะไร จะได้ชำนิชำนาญขึ้น แล้วก็คนสมัยนี้นะคะ โดยมาก ชอบนาฏศิลป์นี่น้อยนาฏศิลป์ทั้งไทยเนี่ยน้อยนะ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะนอกจากคนรักจริงๆคนมีพรสวรรค์จริงๆถึงจะเข้ามาได้ ว่ามันเวลาฝึกเนี่ยยากมากเลยหนู ยากมาก ต้องมีความอดทนมีความมานะมีความบากบั่น ต้องช่วยตัวเองด้วยไม่ใช่ให้ครูช่วยอย่างเดียวต้องช่วยตัวเองด้วย แล้วก็ขอให้นาฏศิลป์นี่นะคะก็เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปขอให้มี ยุวศิลปินมากๆให้มีศิลปินมากๆนะคะ ถึงครูจะตายไปก็ขอให้มี เนี่ยค่ะมีศิลปินนี้มากๆ เพื่อที่จะบำรุงรักษาทนุบำรุงศิลปะแขนงนี้เพื่อให้ รุ่งเรืองสืบต่อไป
ปฏิบัติราชการงานอุทิศ สุจริตสัจธรรมนำวิถี พรหมวิหารพูนเพิ่มเสริมความดี สมศักดิ์ศรีศิลปินแห่งศิลปะเอ่ย นี่คือคติประจำใจตลอดชีวิตการทำงานของครูจำเรียงพุธประดับ คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติจึงได้ประกาศยกย่องให้นางสาวจำเรียงพุธประดับ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงด้านนาฏศิลป์ละครประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด